บอกผมให้ ช่วยตัวเองแล้วให้ไปยืนยันตัวตนที่กรุงเทพเข้าอาทิตย์ที่สาม สวัสดิการบัตรพิการอะไรโดนตัดผมก็ไม่มีรายได้อะไรอะ มันก็ต้องดิ้นรนนะงี้อยู่แบบคนเถื่อนเลยนะครับมันไม่มีใครช่วยอะในเมื่อเขาพูดช่วยตัวเองนะเนี่ยเราก็รับรู้ได้แล้วใช่ไหม
เบื้องต้นครับทราบมาว่าบุคคลดังกล่าวนั้นไม่ได้อยู่ในภูมิลำเนาคือจังหวัดสุโขทัยครับมาเป็นเวลากว่าสองปีแล้วทำให้ถูกถอดออกจากบัญชีคนพิการของจังหวัดสุโขทัย
เนี่ยครับเขาให้ถือใบอันนี้ไปที่กรมบัญชีกลาง เขาให้ถือไปที่ทะเบียนกลาง
เฮ้ยอย่าโยกไปไหนนะอยู่ที่นี่นะ
ขอร้องก่อนนะอย่าไปไหนนะ เขาก็ได้มาให้ความช่วยเหลือ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวจะประสานนี่นั่นหน่อย เนี่ยผู้ไฟก็ซื้อมาให้ตำรวจก็น้ำให้หน่อยนึงเออเดี๋ยวตอนเช้าค่อยว่ากันเนาะอ่า
ไปกรมบัญชีกลางที่กรุงเทพ ชื่อผมมันถูกโอนย้ายไป ที่ ส่วนกลาง ทำอะไรไม่ได้เลยครับสวัสดิการบัตรพิการอะไรโดนตัด ผมก็ไม่มีรายได้อะไรอะ มันก็ต้องดิ้นรนนะ งี้อยู่แบบคนเถื่อนเลยนะครับมันไม่มีใครช่วยอ่ะ ผมก็เออ ในเมื่อเขาพูด ช่วยตัวเองนะเนี่ยเราก็รับรู้ได้แล้วใช่ไหมเราก็ต้องมาแล้ว บัตรเก่าหายหมด อ่า เพราะว่าช่วงน้ำท่วมนะมันหายหมดเลย แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันโดนตัด ไม่รู้เลย อ่ามารู้ตอนที่ผมไปดูยอดเงินเข้าของคนพิการนั่นแหละว่ามันไม่เข้ามานานแล้วผมก็เลยไปที่อำเภอเลยครับ ไปที่อำเภอก็ไปแจ้งเขา เขาก็บอกว่า ไปแจ้งความที่โรงพักก่อน ทีนี้ผมก็ไปที่โรงพักโรงพักก็เนี้ย ก็ บอกผมให้ ช่วยตัวเองแล้วให้ไปยืนยันตัวตนที่นู่น ที่กรุงเทพ ด้วยตัวเอง
แล้วออกเดินทางมากี่วันแล้ว
เข้าอาทิตย์ที่สาม สามอาทิตย์กว่า
โยกรถมาเรื่อยๆนะ
ๆใช่ดูกล้องรายทางได้ ผมผมผมไม่รู้ว่ามันโดนย้ายไป ผมมารู้ว่าตอนที่เงินพิการมันโดนบล็อก มันไม่เข้า อ่า นั่นแหละผมก็
แล้วมันโดนย้ายไปไหน
ผม เขาบอกว่ากรมบัญชีกลาง
ต่อกรณีที่มีชายพิการนะครับต้องโยกรถสามล้อจากจังหวัดสุโขทัยมาถึงกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะมาขึ้นบัญชีแล้วก็รักษาสิทธิ์ในการขอเงินสนับสนุนจากกรมบัญชีกลางนั้นต้องขอขอบคุณทางสื่อมวลชนที่ได้ส่งข่าวเข้ามานะครับทำให้เช้านี้ทางกระทรวงพม.เองนะครับโดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับเราได้เร่งตรวจสอบและในขณะนี้ได้พบตัวบุคคลดังกล่าวแล้วอยู่ที่ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอยุธยาครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เชิญไปที่สำนักงานเพื่อที่จะได้ตรวจสอบแล้วก็พูดคุยถึงปัญหาสาเหตุที่เกิดขึ้นเบื้องต้นครับทราบมาว่าบุคคลดังกล่าวนั้นไม่ได้อยู่ในภูมิลำเนาคือจังหวัดสุโขทัยครับมาเป็นเวลากว่าสองปีแล้วทำให้ถูกถอดออกจากบัญชีคนพิการของจังหวัดสุโขทัยดังนั้นในขณะนี้เองทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับได้เข้าไปตรวจสอบและดูว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับบุคคลดังกล่าวได้อย่างไรนะครับทั้งนี้ต้องขออนุญาตเรียนฝากไปถึงพี่น้องคนพิการทั่วประเทศครับถ้าหากท่านมีปัญหาข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการขึ้นทะเบียนการรักษาสิทธิ์หรือเงินสนับสนุนของท่านนั้นยังไม่ต้องรีบเดินทางเข้ามานะครับขอให้โทรมาที่ศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือสรสได้ก่อนที่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะครับและทางศูนย์เราจะดำเนินการช่วยประสานงานและหาข้อมูลให้เพื่อที่จะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดแรงของพี่น้องคนพิการทุกคนครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ